หนูขอบอก มาแนะนำของเล่นน่ารักน่ารักกันนะคะ นี่ค่ะ
ว้าว มันคืออะไรคะเนี่ย
คือดินน้ำมันค่ะ
ดินน้ำมันญี่ปุ่น
ค่ะนุ่มมากเลยค่ะ
อืม นุ่มมากนะคะอือหือ เล่นยากไหมคะ
เล่นก็ นิดหน่อยค่ะ
เด็กๆเล่นได้ไหมคะ
7 ถึง
7 ขวบขึ้นไป
ค่ะ
อือหือแล้วข้างในกล่องเขามีอะไรให้บ้างคะเนี่ย
อันนี้ค่ะ
กล่องนี้หนูเล่นแล้วใช่ไหมคะหนูต้องไหนโชว์ข้างในสิคะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห แท่นพิมพ์แบบนี้นะคะ แต่กล่องนี้หนูเล่นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ดินน้ำมันค่ะ ดินน้ำมันต้องเก็บไว้ใส่ในพลาสติกด้วยนะคะ
อ๋อซีลไว้ด้วยนะคะ ไม่ให้ลมเข้า
ค่ะ
โอเคค่ะ
ดินน้ำมันสีฟ้าค่ะ
อือหือ
ใช้เยอะไปหน่อยค่ะ สีเหลืองค่ะ
<laughs> ค่ะ
และก็กาวค่ะ
อืม
กาวใส่เพชรค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ มีคริสตัล
แบบนี้ค่ะ
มีคริสตัลให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แบบนี้ค่ะ
อืม เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ อ๋อ ในกล่องจะมีอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ผสมสีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม แล้วก็มีบอกวิธีการทำ อืม
อันนี้หนูทำเองนะคะ2 อันเลยค่ะ
อืม สวยจังค่ะ อีกอันนะคะ อ่า อ๋อ แล้วทีนี้หนูทำเป็นอะไรคะที่ปั้นเสร็จเนี่ย
แต่ตู้เย็นค่ะ
แปะตู้เย็นแล้วเอา magnet มาจากไหนคะ แม่เหล็กเอามาจากไหนคะเนี่ย
ที่โรงหนังค่ะ
อ๋อ ที่โรงหนังแถมมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กาว แล้วก็มาแปะข้างหลังใช่ไหมคะ
มาแปะค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ อันไหนคะแปะนี่ ไหนดูสิ โอ้โห เป็นที่แปะอย่างนี้ อ๋อ อันเก่าๆที่หนูว่าคือแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ magnet เก่าๆแบบนี้ที่สมมติว่าไหนเราไม่ใช้ก็มาแปะไว้ข้างหลัง
ใช่ค่ะนี่นะคะ
อ๋อ ก็ทำเป็น magnet ติดอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
อืม แล้วก็ถ้าเกิดแบบนี้ใช่ไหมคะ สมมติอันไหนที่เราไม่ใช้ใช่ไหม
ก็ทำแบบนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ แล้วก็
จริง
ทิ้ง โอเค
ตรงนี้แบบนี้
<laughs>